ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor โอเค วันนี้เราจะมาโชว์ Recollection Skill เราให้ครบ 8 กระบวนท่าไปเลยนะ เอ้ย8ระดับไปเลย แต่ว่าผมจะโชว์ไปแบบรวดเร็วตอนท้ายคลิปแล้วกันนะ หลายคนชอบถามว่าไอตัว Recollection ตัวเนี้ย มันจะทำให้กดได้ยังไง ก็คือเราต้องมี skill Recollection อย่างน้อย1 skill จะถึงกดได้ วิธีดู skill Recollection skill ใช่ไหม สังเกตที่รูป skill ข้างๆจะมีเลขอยู่ มันจะเป็นเลข 1-5 คือ level Recollection skill ของเรา เนี่ย แล้วก็ background มันก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้ ถ้าเป็น Recollection skill นะ โอเค แค่นี้แหละวิธีดู แล้วก็วิธีดูเลเวลก็จิ้มที่อันนี้ครับผม เราใส่ไปอันเดียวจะเพิ่ม Max HP 30% Damage 30% แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น แต่ไม่รู้ว่ามันไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์วิ่งเร็ว ถ้าเกิดเราใส่ไป 2 อันแบบนี้ชึบลองใส่ใส่ไป 2 อัน ตอนนี้ไป 2 อันแล้ว ตรงนี้มันก็จะเป็น 40% ก็คือเราจะใส่เพิ่มขึ้นครั้งละ 10% เริ่มต้นที่ 30 เราใส่ได้ 8 อันก็เป็น 100% พอดี ถ้าเราใส่ครบ 8 อัน ก็สุดท้ายแล้วถ้าเราใส่ครบ8 อันปุ๊บ Max HP เราจะเพิ่มขึ้น 100% ก็คือ 2 เท่านั่นเอง Damage ก็จะเพิ่มขึ้น 100% ก็คือ 2 เท่านั่นเอง แต่ว่าไอ้ Movement Speed ไม่แน่ใจว่าจะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่า ต้องลองกัน เดี๋ยวผมจะถอดให้เหลือทีละอันแล้วอัดจอไปจนจบเลยแล้วกันยาวๆ วิธีได้ก็คือการเปิดกาชานี่แหละ ตู้ไหนที่มันเขียนว่า Recollection Skill ก็ตู้นั้นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี่เห็นไหมดูป้ายเหลืองๆ Awakening Available นี่เห็นไหมป้ายเหลืองๆเห็นปะเห็นปะเห็นตรงนี้ปะเนี่ย Awakening Available ก็คือเป็น skill Recollection นั่นเอง ข้างล่างก็จะเขียนว่า Recollection Skill ตรงนี้ จะมีป้ายเหลืองตรงนี้บอกว่าเวลาเรากดเราจะได้ Attack 5% อะไรประมาณนี้ อันเนี้ยก็เป็น Recollection Skill มีป้ายเหลืองๆแล้วเขียนว่า Recollection Skill นั่นเอง ตู้นี้น่าเปิดเนี่ย เก็บเพชรแป๊บ อย่างเช่นอันนี้อาซึนะเป็น Awakening เป็น Awakening Skill ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นมั้งเนี่ย รู้สึกไม่มีป้ายประกอบ ก็มาดูกันเห็นปะอันนี้ไม่มีแถบเหลือง แต่ล่างมีแถบเหลือง แล้วก็ background เป็นสีแดงเห็นป่ะดู background ก็รู้แล้วเนี่ย เห็นป่ะ background เป็นสีแดงก็ประมาณนั้น มาจบการอธิบาย Recollection Skill คราวนี้เราจะยาวไปเลย เราไปรีวิวข้างนอกเมืองเพื่อความเท่ดีกว่า โอเค หลังจากนี้เราก็จะกดเล่นจนครบ8เลเวลไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมาปิดคลิปให้ เอาตรงไหนดี ตรงนี้แหละ สวยๆ งามๆ นี่เราไปกดตรงสะพานดีกว่า นี่เดี๋ยวไม่แจ่ม นี่ตรงนี้เลยแล้วกัน จะได้ดูสว่างๆ skill level 1 สตาร์ท
เริ่มต้นด้วยซุปเปอร์ไซย่า และนี่คือซุปเปอร์ไซย่าที่ข้ามขีดจำกัดไปแล้วเรียกว่าซุปเปอร์ไซย่าทู นี่คือซุปเปอร์ไซย่า3ไงล่ะ
โอเค แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย ดูวิ่งเร็วขึ้นไหม ดูเลือด 79,000 เลยทีเดียว Recollection Skill เลเวลสุดท้าย ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ยังได้อาวุธเดียวไม่ครบหรอก ก็คือเอาหลายๆอันผสมกันนั่นแหละ เอา ผสมมันก็นับนะ แต่ว่ามันแค่ใช้ไม่ได้เฉยๆ ดูเด็กข้างในนี่แบบ 100% อ่ะ HP บวก 100% Damage 100% Awakening 100% ไหนกดให้ดูในเมือง เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูดีไหม หรือว่าระหว่างกดกับไม่กดอันไหนเร็วกว่ากัน เริ่มตรงไหนดี อันนี้กันเสานี้เสานี้ เริ่มที่เสานี้ไป จนถึง สุดทางนี้แล้วกันนะ เอาไป เดี๋ยวผมจะลองว่ากดกับไม่กดอันไหน อ่ะโอเคถึงตรงนี้แล้วกัน อันไหนวิ่งเร็วกว่ากันเดี๋ยว ดูเอาคร่าวๆ เมื่อกี้ตรงไหนเริ่มตรงนี้โอเค Recollection ดุม ดูวิ่งเนี่ย เลือดโคตรเยอะใช้ท่าเนี่ย โคตรเท่เวลาใช้ skill นี่ครับวันนี้ก็ ขออนุญาตจากลาเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกัน See you again next time.